สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่เป็น Facebook นะครับพิมพ์คำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตรงนั้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมเจ้าตัว CRV นะครับเคยลงไปก่อนหน้านะครับแต่วันนี้นะครับผมจะพามา test drive ลองขับนะครับขับเคลื่อนทางที่เป็นวิบากนิดนึงนะครับว่าขับเคลื่อน4ล้อของเขานะครับใช้งานได้หรือเปล่านะครับพามาชมรอบคันกันก่อนนะครับคร่าวๆท่านใดที่ยังไม่เคยดูคลิปก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับรถสีสันสวยงามไม่เคยทำสีสักชิ้นเลยนะครับคันนี้ไม่เคยทำสีสักชิ้นก็บ่งบอกได้ว่ารถไม่มีการชนเลยนะครับยางนะครับยางปี 2021 นะครับใช้เขาใส่มาประมาณกลางปีนะครับเป็น BF Goodrich นะครับทั้ง4เส้นนะครับยางดีมากนะครับสีสันนะครับขัดสีแล้วสวยงามมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับขูดขีดนะครับนิดหน่อยนะครับภายในดูภายในนะครับภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับหนังแท้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับ4นะครับ แล้วก็นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ ตัวนี้ติดแก๊สนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่า CRV นะครับใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ เปลืองมากนะครับมันเครื่องตัวใหญ่นะครับตัวนี้เป็น K24A นะครับ ภายในนะครับดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับ จริงๆนะครับก็รีวิวไปก่อนหน้าเรื่องความเดิมนะครับนี่เบาะพวกนี้ก็สวยงามนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับรักษารถได้ดีมากนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อ ด้านหลังนะครับก็จะมีนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับมีให้ถึง4จุดนะครับ แต่ป้ายตัวนี้เขาไม่ได้ให้นะครับอันนี้ต้องคืนเจ้าของเขาไปนะครับแต่ผมโอนให้ใหม่นะครับก็คือลูกค้าไม่ต้องนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการโอนเลยนะครับผมโอนให้นะครับก็ได้ป้ายใหม่นะครับดูภายด้านหลังนะครับห้องสัมภาระนะครับสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับรถผมไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะครับคันนี้นะครับเม็ดอาร์คท้ายทุกอย่างเดิมนะครับก็มีข้างบนที่เขาติดสติกเกอร์นะครับ ติดสติกเกอร์ นะครับเป็นแก๊สนะครับตัวนี้ใช้แก๊ส LPG เป็นของ ยี่ห้ออะไรผมลืมนะครับ แก๊สนะครับของ Versus หรือ Energy นะครับโทษทีนะครับเป็น Energy นะครับสีสันพวกนี้สวยงามนะครับ ให้ดูฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้จะมีตำหนิแค่ ตรงพักแขนตรงนี้นะครับนอกนั้นคือไม่มีปัญหาเลยนะครับ จุดประสงค์วันนี้เราจะพาลองโฟนะครับเราก็เลยไม่ได้ละเอียดในเรื่องพวกนี้นะครับนี่ครับพวกเล่มทุกอย่างก็มีครบนะครับ book service มีครบนะครับ แอร์แบ็กนะครับมีถึงประมาณ4จุดนะครับด้านข้างคนขับด้านข้างเบาะ นะครับผู้โดยสารนะครับ ตำแหน่งเพจจะอยู่เสา B นะครับฝั่งนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเครื่องมาลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเครื่องมาลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากเจ้าของเดิมเขาใช้แก๊สมาตั้งแต่ที่แรกนะครับก็เปลี่ยนเป็นบล็อกเดิมนะครับ K24A นะครับ ตัวนี้ก็จะได้แรงม้ากว่าตัวเดิมนิดนึงนะครับ เป็นเครื่อง 2004 เท่าเดิมนะครับมีระบบเบรก ABS นะครับซุ้มเดิมๆนะครับกันความร้อนฝากระโปรงเดิมไม่มีชนนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับ ได้มาถึงขนาดนี้แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ แก๊สทำงานได้ปกตินะครับออโต้นะครับไม่มีปัญหานะครับดูกำลังอัดหน่อยนะครับ นี่ครับไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอไม่มีแรงดันนะครับ ส่วนหม้อน้ำนะครับพาดูนะครับจริงๆก็วิ่งมาไกลนะครับ อันตรายนิดนึงนะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับ ไม่มีน้ำดันนะครับปกติเลย ตัวนี้ไปใช้ยาวๆนะครับ 4-5 ปี สบายๆนะครับดูแลรักษาไม่ยากเรื่องน้ำมันเครื่องกับ นะครับ กับน้ำหล่อเย็นแค่นั้นนะครับอย่าขาด นี่ครับเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับ จะพาลองขับเลยนะครับ เนื่องจากตัวนี้นะครับผมก็ไม่คุ้นชินในเรื่องการใช้โฟวินนะครับแต่เขาบอกว่า ตัวโฟมันนะครับ ทำงานด้วยระบบออโต้นะครับ จะลองดูว่าทางที่มีวิบากในระดับหนึ่งนะครับมันจะ ไปได้หรือเปล่านะครับ เราต้องลองดูนะครับ อันนี้ยังไม่เคยลองสักทีนะครับผม ขอรัดเข็มขัดก่อนนะครับผม พวกนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะลุยได้ไม่มากเพราะว่า ซึ่งรถนะครับ รุ่นนี้มันจะทรงมันจะค่อนข้างต่ำนะครับ มันอาจจะโดนเบียดเสียดจากด้านข้างได้นะครับ เราจะลองดูในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ลองเท่ากับพวกกระบะ 4 wheel นะครับซึ่งพวกนั้นมันจะค่อนข้างสูงนะครับ มันช่วยในการติดลมได้ในระดับหนึ่งนะครับเป็นขับสีนะครับ เห็นเขาบอกว่าถ้ามันติดหนักเดี๋ยวมันจะทำงานของมันเองนะครับ เราจะลองดูอาจจะไม่ขึ้นสูงเหมือนกับตัวอีซูกระบะนะครับหรือพวกกระบะ 4 wheel นะครับเพราะว่า ผมกลัวท้องมันจะคูดนะครับ แต่จะลองขึ้นที่ ในระดับชันในระดับหนึ่งนะครับ มันก็ไปได้นะครับ นี่ครับ ดูการปั่นนะครับให้ดูการปั่นประมาณนี้ ซึ่งนะครับไม่ว่ากระบะหรือเก๋งเมื่อกี้ก็ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าล้อมัน นะครับมันสัมผัสแค่หน้าขวาและหลังซ้ายนะครับ เราต้องใช้ความเร็วด้วยนะครับ นี่ครับให้ดูว่า หน้าหลังมันปั่นไหมนะครับผมนะครับให้ดูประมาณนี้ นะครับผมอาจจะไม่ขึ้นทางตรงนะครับเพราะว่า นี่ครับให้ดูหลังนะครับจริงๆพวกนี้ถ้ามันทำงานขับ2ขับแค่ปกตินะครับมันจะขับแค่คู่หน้า นะครับจะให้ดู นะครับว่าหลังมันปั่นไหมนะครับถ้าโฟวินมันใช้งานได้นะครับ มันจะปั่นด้านหลังด้วยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ลองให้ดูประมาณนี้นะครับ ว่าตัวขับ4ของ CRV มันทำงานยังไงนะครับผมนะครับ นี่ครับเพราะว่ารถพวกนี้นะครับ เป็นรถที่ขับขี่นุ่มนวลนะครับแล้วก็สามารถลุยได้ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ท่านใดที่สนใจก็เปิดราคาอยู่ที่ 239,000 นะครับ 239,000 บาทนะครับสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 098 นะครับ 2744279 ที่เบอร์ 0982744279 ID Line คือ 094 นะครับ 475 4441 นะครับท่านใดอยากมาลองขับโทรมาสอบถามก่อนนะครับว่ารถยังอยู่ไหมนะครับถ้ารถยังอยู่ท่านก็มาได้เลยนะครับสำหรับนะครับรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องนะครับเรื่องแก๊สอะไรนะครับโทรมาสอบถามกันได้พอใจรับได้เอาไปนะครับผมโอนให้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายโอนเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ